เอาล่ะมาถึงคู่สุดท้ายของเกมแรกของเรานะครับ นั่นคือน้าแอ๊ดคาราบาวและพี่บาสสมรักคำสิงห์ เจมส์ครับ
ครับ
สองคนนี้คุณเชียร์ใคร
ตอนนี้ผมเริ่มไม่อยากเชียร์ใครแล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมเชียร์คนไหนคนนั้นตกรอบทันที
ก็ไหนคุณบอกคุณตาแหลมคมอย่างกับตาเหี่ยว
ตอนแรกคิดว่าตาแหลมคมตอนนี้ตาถั่วตาถั่วมากเลยนะฮะ
<laughs>
เอาเป็นว่าผมอยากให้ใครตกรอบนะผมเชียร์พี่บาสแล้วกัน
เอ้า
ก็คืออยากให้พี่บาสตกรอบ
แน่นอนเลยคนนี้
แม่ล่ะครับ
ดิฉันนะไม่เลือกบาสเลือกน้าแอดเพราะว่า ตัวเนี้ยลักษณะสั้นๆมันจะแบบออกมาง่ายกว่า
ครับ ง่ายกว่า
ใช่
แล้วแม่ชอบยาวๆหรือสั้นๆเอากำลังดี
เอากำลังดี
พร้อมยังครับบิ๊กแลนด์ครับ ถ้าอย่างนั้น BIGHEADSTHAILAND
3, 2, 1.
ครับ
เริ่มแล้วครับผมเกมจระเข้รอบที่3นาแอดนอนกกอยู่กับพี่สมรักนาฬิกาดังแล้วนาแอดมาก่อนเลยครับลุกขึ้นก่อนครับพยายามจะแดกดันตัวเองออกมาจากนอกห้องครับพี่สมรักเกาะขาไว้ครับผมไม่ให้ไปอ้าวแล้วก็เอาหัวทุ่มลงมาโอ้ยเจ็บไหมนั่นน่ะ อ้าวออกมาได้พร้อมกันครับพี่แอดลุกก่อนพี่สมรักครับพยายามครับประคองหน้าประคองตาแต่ตอนนี้จระเข้มาแล้วตอนนี้จระเข้มาแล้วครับผมนาแอดไปก่อนครับพี่บาสตามมาติดๆแต่ดูท่าครับพี่บาสช้ากว่าไม่น่าจะรอดครับไอ้เคมาข้างหลังแล้วครับนาแอดก็วิ่งครับจำอ้าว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 ดูอย่างนี้นี่เหมือนไม่เหนื่อยแต่โคตรเหนื่อยนะฮะแล้วดูท่าครับพี่บาสพี่บาสเอ้ยพี่บาสจ๋า ฮีโร่โอลิมปิกตอนนี้จะไม่รอดจระเข้รอจะงาบอยู่แล้วครับมีการกระโดดหนีเป็นครั้งสุดท้ายแต่จระเข้มันก็ยังหยุดรอครับ รอดไปได้พี่บาสยังรอดอยู่นายแอดบอกโอ้ยเมื่อไหร่มันจะโดนกินสักทีไอ้บาสเอ้ยเหนื่อยแล้วแล้วพี่บาสบอกยอมเถอะท่าทางจะไม่ไหวเดินลำบากตรากตรำแบบนี้ยอมให้ขย้ำดีกว่าครับโอ้ย
เจมส์เมื่อกี้เจมส์บอกว่าย้ายใครตกรอบเจมส์จะเชียร์คนนั้นเอาเป็นไง
เชียร์คนนั้น เมื่อกี้ผมเห็นจังหวะของพี่บาสนะครับข้างล่างกับข้างบนไม่สัมพันธ์กัน มือบนเนี่ยซอยยิกมากความเร็วประมาณ180แต่ข้างล่างเนี่ยเรียกได้ว่าเต่าแซงนะครับ บาสเร็วทางเรียบนะครับ
ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนเลยนะฮะพี่บาสฮะดูดิ จระเข้กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกไหนจระเข้ลองกินนี้อยากเห็นข้างในอ่ะไหนกินดิ ไหนกินอีกดิ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ข้างในอ่ะข้างในมีเสียงด้วยอ่ะ
ว่า
เสียงอะไร
ข้างในมีเสียงกินแล้วพี่กินแล้วเนี่ยกินได้แค่นี้ ข้างในเฮ้ยจระเข้มีเสียงได้อย่างไรอ่ะ คุณบาสครับเป็นยังไงบ้างครับ
อ้าวอันนี้แข่งแล้วเหรอครับนึกว่าซ้อม
อะไรนะ
บาสขี้โม้มากเลย
ไม่
อะไรนะ
อะ
กลับบ้านได้แล้วกลับบ้านเธอไป
อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ไม่ได้โม้
<laughs> นั่นก็หมายความว่าในรอบนี้น้าแอดคาราบาวเป็นฝ่ายชนะ ไปชมภาพไฮไลท์พร้อมๆกันเลยครับ
มาดูกันอีกรอบครับน้าแอดกับพี่บาสครับผมไม่น่าเชื่อว่าพี่แกสองคนจะไปนอนกกกันอยู่บนเตียงเมื่อรู้สึกตัวครับวิ่งออกมาพร้อมกันฮะแต่เป็นจังหวะพี่บาสครับผมฮีโร่โอลิมปิกครับวิ่งช้ากว่าพี่แอดครับผมโดนกินไปอย่างน่าเสียดายอีกคนหนึ่งครับ
โอ้โหเป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะพี่บาสต้องกลับบ้านไปก่อนนะครับ โอ้ยน่าสงสารพี่บาสจริงๆเลยอ้าวไป บันไดนะฮะ แหมตลกนะแกเนี่ย โบกมือช้าๆ โอเค สรุปนะครับคุณผู้ชมครับในรอบนี้นะฮะเกมแรกของเรานะครับผู้ที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้แก่พี่ม้าอรนภา นครชวนชื่นและน้าแอดคาราบาว ช่วงนี้เราพักสักครู่เดียวนะฮะช่วงหน้าเกมจะสนุกยิ่งขึ้นใครจะแพ้ใครชนะเดี๋ยวกลับมาครับ
โอ้นี่เลยครับเคล็ดลับความสวยความสาว 2,000 ปีของพี่ม้าครับเริ่มต้นมาจากปากที่ต้องแดงฉ่ำเหมือนกินเลือดนกมาหน้าก็ต้องโปกโกยแป้งทั้งหมดที่มีโบกให้กระทั่วหน้าครับเมื่อสวยแล้วครับก็โยนทิ้งไปใช้แล้วทิ้งแบบนี้เปลืองซะยิ่งกว่าเปลี่ยนผู้ชายอีกนะครับแม่